ในชีวิตประจำวัน ตื่นเช้ามาต้องใช้แก๊สหุงต้ม เราสามารถเอาถ่านมาใส่ในเตาเทคโนโลยีพลังงานของเรานะครับ ตอนนี้เป็นเตาเทคโนโลยีของทางผาปังนะครับท่านเรียกว่าเตาซิงแก๊สเอาถ่านที่ได้จากเตา แอล พี จี เรามีถ่านไผ่เยอะแยะเราสามารถทำได้นะครับ นอกจากนี้ในชีวิตประจำวันเราเรื่องภัยแล้ง เราสามารถเอาไผ่มาทดแทนมาช่วยเหลือเรื่องภัยแล้งได้นะครับ เอาไผ่มาเป็นเชื้อปั่นสูบน้ำได้ก็ช่วยเหลือเรื่องภัยแล้งได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ วันนี้เราไม่มีเครื่องปั่นไฟแต่ถ้ากรณีพื้นที่ไหนไม่มีไฟฟ้าใช้ เราก็เอาแก๊สมาเข้าเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ในภาคครัวเรือน ภาคสูบน้ำภัยแล้ง หรือ พื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ได้นะครับ เพราะว่าต้นแบบเทคโนโลยีของเราตัวนี้เราร่วมกับทางผาปังเพื่อจะส่งเสริมพี่น้องในจังหวัดลำปางนะครับ